อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีธรรมสาระในเวอร์ชันที่เข้าใจง่ายๆ มาฝากกันต่อนะคะ
โดยพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนแห่งวัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ที่อยากให้ทุกท่านได้ติดตามในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เอาละครับท่านทั้งหลายครับอันสุดท้าย ถ้าเมตตาไม่ได้กรุณาไม่ได้ พลอยยินดีไม่ได้ก็เหลือ อุเบกขาด้วยใจเคารพในกฎแห่งกรรมเคารพในกฎธรรมชาติว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ฉันไม่มีช่องจะไปเมตตาเขาเขาไม่ฟังฉันหรอกกรุณาเขาก็ไม่ฟังจะพลอยยินดีเขาก็มีความดีบ้างเราก็พอโมทนาได้แต่เขาเขาก็คงไม่ได้สนใจตอนนี้ เขากำลังมุ่งมั่นทำความชั่วเขาอยู่ อันนั้น ก็ต้องทำใจวางเฉยว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็ต้องไปเสวยทุกข์แต่ห้ามนะอย่าไป กิ้วกิ้วสมน้ำหน้ากิ้วกิ้วสมน้ำหน้าไม่ได้นะเขาเรียกว่าโมทนาบาปเดี๋ยวเราพลอยซวยด้วยไม่ได้ห้ามเด็ดขาดห้ามไปซ้ำเติมและไปสมน้ำหน้าใครเข้าใจยัง ไม่งั้นเดี๋ยวติดร่างแหด้วย นะครับเอาละแค่นี้อารมณ์ใจสี่อย่างเท่านั้นที่เราใช้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นครับตอนนี้เรามาถึงตรงที่ว่าการที่เรา อยากดึงเข้าหรืออยากผลักออกเพราะเรามีอุปทานการยึดถือ ยึดว่าดีหรือยึดว่าเลว สิ่งที่เราเข้าไปยึดนะครับมันมีอยู่สี่อย่าง ยึดวัตถุกามรูปอย่างนี้เสียงอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้รสอย่างนี้สัมผัสอย่างนี้บุคคลนั้นบุคคลนี้ที่เราชอบสเปคของคนแต่ละสมัยไม่เหมือนกัน ตอนที่หลวงพี่เป็นเด็กๆมาตรฐานความสวย คือวีนัสจำได้ไหมสมุดวาดเขียนทุกเล่มจะต้องมีวีนัสอยู่หน้าปก แต่ถัดมาไม่ใช่แล้วเปลี่ยน นะต่อมาเป็นหุ่นไม้เสียบผี พวกอะไรพวกหุ่นนางแบบเดินผอมๆเก้งๆก้างๆสมัยก่อนเขาไม่เอานะครับประเภทไหปลาร้าใส่น้ำแล้วไม่หกนี่ไม่มีใครเขาเอาแต่มายุคนี้นะครับ หน้าแบนเป็นกล้วยทับเลยครับเพราะเรารับค่านิยมของสังคมเข้ามาเป็นค่านิยมของเรา นี่คือเรื่องวัตถุกามนะครับความยึดมั่นในวัตถุกามหรือว่ากามมุปาทานกามบวกอุปทานเป็นกามมุปาทานมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะยึดมั่นในแนวคิดทฤษฎี คอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยเห็นไหมสงครามเย็นรบกันเพราะความคิดแตกต่าง ศาสนาแตกต่างกันฆ่ากันไหม มุสลิมด้วยกันอันนึงเป็นชีอะอันนึงเป็นซุนนีฆ่ากันไหมฆ่าเละเทะนะครับ แคทอลิกกับโปรเตสแตนต์ก็เคยมีสงครามในยุคกลาง หรือสงครามครูเสดสามร้อยปีก็พระเจ้าองค์เดียวกันแต่คนละศาสนาคริสต์อิสลามรบกันอยู่สามร้อยปี นะครับนี่ความทิฏฐิไม่เหมือนกันก็ฆ่าฟันกัน อีกประการหนึ่งก็คือข้อวัดข้อปฏิบัติไม่เหมือนกันอันนี้คืออะไร กามุปทาน ทิฏฐุปทานคือความคิดต่างกัน นะครับแล้วก็ศีลพัตตุปทานศีลพรตไม่เหมือนกันก็ทะเลาะกัน ไม่ต้องดูอื่นไกลดูแค่ธรรมยุตมหานิกายบ้านเรา ศาสนาพุทธเถรวาทด้วยกัน เริ่มต้นจากที่เดียวกันแต่แยกเป็นสองนิกาย นะครับต่างกันตรงไหนจับเงินไม่จับเงิน ฉันนมหลังเพลหรือไม่ฉันนมหลังเพล อันสุดท้าย บิณฑบาตให้พรไม่ให้พรต่างกันแค่ข้อปฏิบัติสามข้อแยกเป็นสองนิกายเลย ฉะนั้นคนเราเนี่ยที่มันทำให้เกิดความแตกแยกเนี่ยเพราะทิฏฐิไม่เสมอกัน แล้วก็ ข้อปฏิบัติไม่เสมอกันทิฏฐิสามัญญตาศีลสามัญญตาไม่เสมอกันเป็นเหตุให้แตกแยก ฉะนั้นสิ่งที่ยึดยึดกามยึดแนวคิดยึดแนวปฏิบัติ ยึดตัวตนเราเขา เคยมีใครชี้เราไหม เนี่ยแกนี่อัตตาสูงชี้เราหนึ่งนิ้วแต่ด่าตัวเองสามนิ้วแล้วก็ด่าเทวดานิ้วหนึ่ง เห็นไหมเวลาชี้เนี่ยเนี่ยแกนี่อัตตาสูงเนี่ย คนจะไม่มีอัตตามีอยู่ประเภทเดียวครับ พระอรหันต์ครับ แล้วคุณเป็นอรหันต์ตั้งแต่เมื่อไหร่คุณมาเที่ยวชี้ชาวบ้านอ่ะ ฉะนั้นว่าแต่เขา อีเหนาเป็นเองนะครับฉะนั้นนี่แหละสี่อย่างที่เข้าไปยึดยึดกามยึดแนวคิดยึดแนวปฏิบัติยึดตัวตนเราเขาพวกเราเขาเพราะว่าความยึดในอัตตาตัวตนเราเขา ยึดว่าดีหรือยึดว่าเลว ยึดว่าเป็นของชอบหรือของไม่ชอบเป็นอารมณ์ที่ชอบใจอิทธารมณ์หรือเป็นอนิถารมณ์ อันไหนยึดว่าเป็นของชอบก็อยากได้ อันไหนยึดว่าเป็นของไม่ชอบก็อยากผลักไล่ไสส่ง เห็นไหมอยากขับไปให้พ้นพ้นอยากให้ตายตายซะก็ว่ากันไป ท่านทั้งหลายครับนี่คือยึดเป็นเหตุให้เกิดความอยาก ทำไมยึดล่ะ ที่ยึดเพราะเราไม่เข้าใจความจริงเราไม่รู้ความจริง เอาวิชาครับความไม่รู้ตามความจริงนะครับคุณดูขึ้นไปอีกตัวหนึ่งข้างบนเมื่อกี้ความยึดนี่สีม่วง ทำไมถึงใช้สีม่วง ก็ถูกบีบจนหน้าเป็นม่วงไง แล้วถัดไปเป็นสีอะไรสีดำใช่ไหม ความมืดบอดความไม่เห็นตามความเป็นจริงความไม่รู้ตามความเป็นจริง ไอ้อวิชชาเนี่ยความไม่รู้ตามความเป็นจริงมีลูกอยู่สองคนคือไอ้บอดกับไอ้ตาฟาง ไอ้บอดก็คือโมหะ ไอ้ตาฟางมิจฉาทิฏฐิ ไอ้บอดเนี่ย มันไม่รู้กฎธรรมชาติทั้งสี่ ไม่รู้กฎแห่งกรรมไม่รู้กฎพระไตรลักษณ์ไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทมันจึงตาฟางไปเห็นดีเห็นงามในขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้าอย่างนั้นอย่างนี้จะนำความสุขมาให้แก่ฉันฉันอยากได้ฉันอยากครอบครองฉันอยากเป็นเจ้าของเนี่ยเพราะไม่รู้กฎธรรมชาติจึงไปเห็นผิดเป็นไปในขันธ์ห้า ตัวเนี้ยรวมแล้วก็คือ อวิชชาความไม่รู้ตามความเป็นจริงมีลูกสองคนคือไอ้บอดกับไอ้ตาฟางไอ้บอดคือถูกปิดบังอำพรางไว้เลยไม่รู้กฎธรรมชาติทั้งสี่ ไม่รู้กฎแห่งกรรมไตรลักษณ์อริยสัจสี่ปฏิจจะกฎแห่งกรรม แต่ขณะเดียวกันไอ้ตาฟางเห็นผิดว่าขันธ์ห้าใดๆจะนำความสุขมาให้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้ขันธ์ห้าใดๆจะนำทุกข์มาให้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้ฉะนั้นไอ้ตัวสีดำเนี่ยหลวงพี่ใช้ว่าความโง่ เพราะโง่จึงยึดเพราะยึดจึงอยากเพราะอยากจึงทุกข์โง่ยึดอยากทุกข์ ท่านทั้งหลายครับ จะดับทุกข์โดยสิ้นเชิง มองไปทางขวา นิโรธมันจะมีแสงเรืองๆอยู่รอบๆเห็นไหม แล้วมันอยู่คู่กับตัวไหน อยู่คู่กับสีชมพูใช่ไหมโอเคแล้วก็นิโรธอยู่ตรงนั้นนะนั่นคือการดับทุกข์สิ้นเชิงแล้วมรรคอยู่ตรงไหนหามรรคเจอไหม มรรคเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่างเห็นหรือยัง นิโรธเป็นผลคือการดับทุกข์สิ้นเชิงจะเกิดขึ้นได้ต้องปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด สังเกตนะครับการดับทุกข์สิ้นเชิงไม่ใช่ไปดับตัณหา แต่ไป ปฏิบัติมรรคแปด มรรคแปด ก็คือ ขบวนการการศึกษาที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเองเห็นไหมมรรคแปดเนี่ยนำไปสู่อะไร ศีลสมาธิปัญญา จำได้ไหมเวลาเขาสรุปมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะลงในเรื่องปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะชุดนี้คือศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนั้นคือสมาธิ สรุปลงเป็นศีลสมาธิปัญญาถูกต้องไหม แต่หลวงพี่ไม่เห็นด้วย ครูบาอาจารย์ร้อยทั้งร้อยสรุปอย่างนี้แต่หลวงพี่ไม่เห็นด้วยทำไมไม่เห็นด้วย เพราะว่าถ้ามันสรุปกันง่ายๆว่ามรรคแปดลงเป็นศีลสมาธิปัญญา ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่ามรรคมีองค์สามคือศีลสมาธิปัญญาตั้งแต่ต้นเลยล่ะทำไมต้องตัดแปดให้มันวุ่นวายทำไม เพราะสิ่งที่หายไปมรรคแปลว่าทาง ทางย่อมมีหัวทางและมีปลายทาง หัวทางคือภาวะที่พวกเราทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ แต่ปลายทางคือภาวะไร้ทุกข์สิ้นทุกข์ที่เรียกว่านิพพาน ฉะนั้นมรรคมีองค์แปดคือทางดำเนินไปสู่ภาวะไร้ทุกข์สิ้นทุกข์เป็นบรมสุขที่เรียกว่านิพพานฉะนั้นหลวงพี่เลยบอกว่าถ้าจะสรุปสตพให้ตรงกันเนี่ยมรรคมีองค์แปดเท่ากับศีลสมาธิปัญญาบวกด้วยการอธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเห็นไหมหลวงพี่ใส่ไปข้างล่างตรงศีลสมาธิปัญญาแล้วจะมีอธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเห็นหรือยังอ่าต้องบวกด้วยการอธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันฉะนั้นการอธิษฐานเป็นเรื่องจำเป็น ต้องอธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเป็นเครื่องกำกับ direction ว่าเราจะไปไหนใช่ไหม ท่านทั้งหลายครับ ก็ยังมีคนมาเถียงอีก เนี่ย ท่าน บางสำนักบอกว่าต้องเอาปัญญาขึ้นก่อน บางสำนักบอกต้องเอาศีลขึ้นก่อนบางสำนักต้องบอกว่าต้องสมาธิขึ้นก่อนเถียงกันอยู่นั่นแหละ ตรงนี้ไงธรรมะสามเกลอหรือธรรมะสามสหาย คือทั้งสามเกลอเนี่ยมันต้องจับด้วยกันนึกเคยเห็นไอ้สามเกลอที่เขาตอกไหม มันต้องแบ่งน้ำหนักกันใช่ไหมสามคนเท่าๆกันไม่มีใครด่วนกับใครหรอกครับทุกคนก็ต้องทำไปพร้อมๆกัน ฉะนั้น จะเรียงยังไงก็ได้ ขอให้มันครบสามตัว อ่าฉะนั้นขอสรุปมรรคมีองค์แปดเท่ากับศีลสมาธิปัญญาโตด บวกด้วยอธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลัน เมื่อกี้ได้ยินคำแปลกๆคำหนึ่ง โตดแปลว่าอะไรเรียงยังไงก็ได้ขอให้ครบกันแล้วกันเอาละครับฉะนั้นต่อเข้าไป นี่ต้องต่อไปพร้อมๆกัน ท่านทั้งหลายครับศีลสมาธิปัญญาคือหมวดธรรมที่ชื่อว่าสิกขาสามสิกขาแปลว่าการศึกษา การศึกษามีไว้เพิ่มความโง่หรือมีไว้แก้โง่ ท่านทั้งหลายครับ ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะโง่จึงยึดเพราะยึดจึงอยากเพราะอยากจึงทุกข์แต่มรรคมีองค์แปดคือคือบนการศึกษาการศึกษามีไว้แก้โง่เมื่อเลิกโง่ก็เลิกยึดเมื่อเลิกยึดก็เลิกอยากเมื่อเลิกอยากก็สิ้นทุกข์ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการถอดถอนอุปาทานในแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เราเข้าไปหลงเข้าไปรักเข้าไปชังเข้าไปให้คุณค่าต่างๆฉะนั้นขบวนการก็คือการหยิบแต่ละอย่างที่เรารักเราชังเข้ามาศึกษาให้เห็นตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นๆว่าแท้จริงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรารักหรือเราชังมันก็มีสภาพตามสภาวะธรรมของมัน ไม่แตกต่างจากสิ่งอื่นๆคือมันเปลี่ยนแปลงอนิจจัง มันไม่ตามใจเราทำให้เราเป็นทุกขัง สุดท้ายปัญหาความเป็นสาระใดๆไม่ได้มันห่วยแตกไร้สาระ นี่เราได้สองขาแล้วนะขาที่หนึ่งก็คือไตรลักษณ์จบไปแล้ว เราพูดกำลังพูดอริยสัจสี่ยังเหลืออีกขาเดียวคือปฏิจจสมุปบาท สามขาไงสามสหายเราไม่เอากฎแห่งกรรมเพราะว่ากฎแห่งกรรมมันยาวพูดไม่หมดก็เลยเอาสามสหายสามสหายมีไตรลักษณ์พูดจบแล้ว อริยสัจสี่คุณเห็นหรือยังขบวนการมันทำยังไงนะครับเพียงแต่ว่าคุณค่อยๆพิจารณาทีละเรื่องทีละอย่าง ของที่คุณรักน้อยไปหาของที่รักมาก ของที่ชังน้อยไปหาที่ชังมากหลวงพี่วาง strategy วางวิธีปฏิบัติไว้แล้วข้างล่างเขียนว่าวิปัสสนาชกมวย วาง step ไว้ให้ละถ้าจะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ทำตามนี้รับรองรอดหนึ่งยกดัมเบล เบ่งกล้ามก่อนทำสมถะทำ ทำสมาธิให้จิตมีกำลังก่อน พอจากนั้นก็จ็อกกิ้งเห็นไหมมีจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งคืออะไรจ็อกกิ้งก็คือการที่เดินจงกรมถือว่าเป็นจ็อกกิ้งของจิตเป็นการลากจิตยาวหรือสวดมนต์ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เนี่ยแหละจำเป็นนะครับอย่าทิ้งเป็นอันขาดและถัดมาก็หยิบของที่ไม่ใช่ของของเราเช่นวันนี้นาฬิกาเรือนนี้ไม่ใช่ของหลวงพี่เป็นของที่นี่ เอามาเป็นองค์ธรรมในการพิจารณาได้ไหมได้พิจารณาตั้งแต่ต้นจนจบจนเห็นความเป็นธรรมชาติธรรมดาว่าอ๋อมันมีเหตุปัจจัยให้มันเกิดขึ้นเขา assembly ขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ขายมามันก็ดำเนินมามีเหตุปัจจัยให้ดำเนินมาเสร็จแล้วมันก็มาตั้งทนโทษอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วมันจะอยู่นี้ตลอดไปได้ไหมไม่ได้วันหนึ่งมันก็สูญสลายสิ้นไปอ่า แต่ พิจารณายังไงเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะกูไม่ได้ซื้อ คนอื่นก็ซื้อมาเข้าใจไหม อันเนี้ยทำไว้เขาเรียกว่าชกลมเพราะว่ามันไม่มีแรงต้าน เมื่อชกลมเนี่ยหยิบของชาวบ้านเขาพิจารณาหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะชกอะไรละเบื่อ ก็หยิบของตัวเองมาชก รถเราบ้านเรา พิจารณาตั้งแต่ต้นจนจบ นึกถึงว่ากลับไปนี่เหลือแต่ตอว่าไงไฟไหม้ไม่รู้กูมานั่งฟังธรรมะอยู่นี่กลับไปถึงบ้านกูเหลือแต่ตอเป็นไงสะเทือนใจไหมสะเทือนใจอันเนี้ยชกกระสอบมันมีแรงต้านแต่มันทำให้เรายอมรับความจริงได้มากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ไม่พร้อมไม่เตรียมใจไว้ล่วงหน้าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆทำใจไม่ไหวสติแตกก็มีใช่ไหม หลังจากชกกระสอบแล้ว สำหรับท่านที่จะ ครองเรือนต่อไปแนะนำให้หยุดที่ข้อห้าก็คือการพิจารณาโลกธรรมแปด ลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ถ้าเอาชนะตรงนี้ได้นะครับสบายมาก เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งใดๆในโลกนี้จะมีเหตุไหมที่ทำให้เราต้องไปผิดศีล มีข้ออ้างไหมในเมื่อลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ไม่ได้มีผลต่อใจเราอีกแล้วเราจะเอาข้ออ้างอะไรไปทำผิดศีล ไม่มี ศีลเราบริสุทธิ์ได้ไหมได้ถ้าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นะครับชนิดที่เรียกว่าคอขาดบาดตายยังไงก็ตามฉันจะไม่ยอมผิดศีลเป็นอันขาดและมีเป้าหมายคือพระนิพพานเราคือโสดาบันแล้ว เข้าใจยังนั่นคือคุณสมบัติของพระโสดาบันคือเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาล่วงศีลตลอดชีวิตและมีเป้าหมายคือพระนิพพาน เข้าใจยังทีนี้สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินต่อตอนนี้สังเกตไหมว่าที่เราพิจารณามาไม่มีคนมาเกี่ยวข้องเลย ตอนนี้ก็ ถ้าพร้อมพิจารณาบุคคลตั้งแต่คนที่รักน้อยชังน้อยไปหารักมากชังมากจนถึงรักที่สุดชังที่สุดก็คือตัวเราเองและไอดอลในใจของเรา รองแชมป์โลกคือไอดอลในหัวใจที่เราแอบซ่อนไว้ในจิต แต่ไอตัวสำคัญสุดก็คือตัวเราเองถ้าเอาชนะขันธ์ห้าภายในขันธ์ห้าภายนอกที่มีค่าเหนือใจสองอันนี้ได้แล้วอย่างอื่นกระจอกแล้ว ถ้าท่านทำอยู่เนืองๆเนี่ย นะครับพิจารณาสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยจนกระทั่งมาถึงไอ้ตัวขันธ์ห้าภายนอกภายในคือตัวฉันกับคนที่เรารักมันไม่มีอำนาจเหนือใจ รอวันชนะรอวันที่เรียกว่ามรรคสมังคีเพราะว่าอะไรอะไรฉันก็พิจารณามาหมดแล้วมันก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงมันก็ล้วนแล้วแต่ไม่ตามใจเราทำให้เราเป็นทุกข์แล้วมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นของห่วยแตกไร้สาระ ในที่สุดวันใดวันหนึ่งจิตมันเกิดการบูรณาการมันเกิดการสมังคีมันจะสรุปลงกับใจว่าสัพเพธัมมาอนัตตาวันนั้น มันจะสรุปว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ในจักรวาลนี้ไม่ว่าจะเกิดในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตย่อมมีความสม่ำเสมอกันด้วยความ เปลี่ยนแปลงด้วยความไม่ตามใจเราทำให้เราเป็นทุกข์และห่วยแตกไร้สาระทั้งหมดทั้งปวง ถึงวันนั้นเกิดขึ้นมาอะไรตรงนั้นแหละครับนิโรธะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เห็นไหมตอนพิจารณาจบทีละเรื่องเนี่ยเป็นวิมุตติเป็นการหลุดพ้นในแต่ละเรื่องที่เราพิจารณามันเป็น differentiate แต่พอมาถึงนิโรธะเนี่ยมันเป็น integrate มันเป็นบูรณาการเป็นการสรุปลงกับใจว่าสัพเพธัมมาอนัตตาถึงวันนั้นจะไม่มีอะไรมีอำนาจเหนือใจเราอีกที่จะทำให้เราทุรนทุรายเกิดความอยากได้อีกและก็จะไม่มีอะไรทำให้เราทุกข์ได้อีกวันนั้นนิพพานังปรมังสุขังก็จะเกิดขึ้นกับใจดวงนั้นอย่างแท้จริง นี่จบไปสองเรื่องละเรื่องสุดท้าย จะต้องพูดเรื่องยากที่สุดก็คือปฏิจจสมุปบาท ขอสรุปเอาง่ายๆจริงๆแล้วปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบกับอาวุธเข้าสู่สนามรบก็คือระเบิดระเบิดมือต้องดึงสลักออกคลายกระเดื่องแล้วเขวี้ยงไปลงหัวกระบาลศัตรูตุ้มตายเป็นฝูงเลย ท่านทั้งหลายครับ ไอ้ที่อธิบายไว้ยืดยาวกลับพลิกอีกหน้าหนึ่ง อันนั้นถ้าพูดอะประมาณสองชั่วโมงแต่ว่ามันคือการรื้อระเบิดให้ดูว่าข้างในระเบิดประกอบด้วยกลไกอะไรมีดินขับมีมีสะเก็ดระเบิดอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือการรื้อระเบิดให้ดู แต่ในสถานการณ์จริงการใช้ระเบิดมีเพียงแค่ หนึ่ง ดึงสลักออก คลายกระเดื่อง ตอนนี้ควันมันจะเริ่มฉุยๆละถ่วงเวลานิดนึง แล้วโปรเจกไทล์สี่สิบห้าองศาย้อยลงไป ลงกลางบังเกอร์ของข้าศึกกรึม ตายยกฝูง เห็นไหมท่านทั้งหลายครับ ปฏิจจสมุปบาทจริงๆเราใช้อยู่แค่สี่วรรคทอง สี่วรรคทองคืออะไร หนึ่ง สิ่งทั้งหลายอิงอาศัยกันเกิด นี่วรรคที่หนึ่งนะ วรรคทองที่สอง อิงอาศัยกันดับ วรรคทองที่สาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองโดยโดดเดี่ยว วรรคทองที่สี่ มันจึงเป็นเช่นนั้นเอง ฟังอีกครั้ง สิ่งทั้งหลายอิงอาศัยกันเกิด อิงอาศัยกันดับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองโดยโดดเดี่ยว มันจึงเป็นเช่นนั้นเอง ล้อเลียนครูบาอาจารย์ขอสิ <laughs> ท่านทั้งหลายครับ และสไตล์นี้คือสไตล์ของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ถ้าจำได้ใช่ไหม ท่านใช้คำว่าเช่นนั้นเองหลวงพ่อชาใช้คำว่าอายังอายังมันก็บ่แน่ อ่าอันนั้นคืออนิจจังท่านใช้อนิจจังแต่หลวงพ่อพุทธทาสใช้ปฏิจจะ ว่าที่มันเกิดมาเนี่ยที่มันมากระทบเนี่ยเพราะมันมีเหตุปัจจัยให้มันเกิด แล้วถ้าเหตุปัจจัยถึงพร้อมวันหนึ่งมันก็จะดับเห็นไหมมีเหตุปัจจัยให้เกิดมันจึงเกิดมีเหตุใจให้ดับมันจึงดับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองโดยโดดเดี่ยวมันจึงเป็นเช่นนั้นเอง สบายใจได้ อันนั้นนะคือลื้อระเบิดให้ดู ในสถานการณ์จริงคุณเจอข้าศึกเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งรบกันมานี่ก่อน เดี๋ยวฉันจะอธิบายระเบิดฉันให้ฟังก่อนแกมาดูนะนี่ฉันจะลื้อให้ดูเนี่ยนะตรงนี้นะมันเป็นสะเก็ดตรงนี้นะมันเป็นลูกปืนเอาไว้สังหารนะครับเวลาเนี่ยมีอยู่ประมาณร้อยกว่าเม็ดอยู่ในเนี้ยอ้าวโอเคประกอบแล้วนะกลับไปที่เดิมได้เดี๋ยวฉันปา ในสถานการณ์จริงเจอข้าศึกทำงานหรือเปล่า ในสถานการณ์จริงก็คือดึงสลักคลายกระเดื่อง อ่าถ่วงเวลา แล้วก็โปรเจกต์ตายลงไปกรึ้มแล้วมันตายเกลี้ยง แค่นั้นแหละครับ ทำไมต้องมีถ่วงเวลา เพราะถ้าเราไม่ถ่วงเวลาเนี่ยแล้วเรารีบปาไปเนี่ย มันตกไปแต่มันยังไม่ระเบิดแล้วมันเคลี้ยงกลับเราก็ตายสิครับเข้าใจหรือยังฉะนั้นต้องกะเวลาให้พอเหมาะพอสมด้วย นี่แหละครับ สบายใจขึ้นหรือยังเขาบอกว่าปฏิจจะเข้าใจยากฟังแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันรู้เรื่องเข้าใจยากหาคนอธิบายเก่งๆยากถ้าอยากจะฟังที่มันเข้าใจง่ายที่สุดให้ไปฟังของอาจารย์ภาสกรเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละธรรมะสามสหายหรือธรรมะสามเกลอนะครับสามสหายคือสามกฎธรรมชาติคือไตรลักษณ์อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท ส่วนไอ้สามเกลอก็คือศีลสมาธิปัญญาที่ต้องใช้โดยเท่าเทียมกัน ตกลงวันนี้เราได้สามสหายและสามเกลอ
เชื่อว่าหลายท่านจะได้เข้าถึงธรรมสาระของพระอาจารย์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์มีอะไรมาฝากกันอีกบ้างคะ
ใกล้วันพ่อเข้ามาแล้วนะคะวันนี้ค่ะทางรายการอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านร่วมน้อมรำลึกบูชาพระคุณพ่อกันสักหน่อยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
เมื่อใกล้ถึงวันพ่อ เราทั้งหลาย ร่วมใจกัน ระลึกถึง ผู้ที่ให้กำเนิดเกิดชีวิตเรา พ่อคือบุคคลที่ พระพุทธเจ้า ยกเกียรติไว้สูง ตาม คุณลักษณะของท่าน หนึ่งพ่อเป็นพระพรหมของลูก สองพ่อเป็นครูคนแรกของลูก สามพ่อเป็นเทวดาของลูก สี่พ่อเป็นพระอรหันต์ของลูก ในคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ จึงหลอมรวมอยู่ในดวงใจของพ่อ พ่อทำทุกอย่าง เพื่อที่จะลูกของตน เจริญเติบโตก้าวหน้า จนพาตัวรอด พ่อได้ทำหน้าที่ยอมเปลืองตน ที่จะดูแลลูก สิ่งใดที่เป็นความชั่วพ่อจะเข้าไปขัดเข้าไปขวาง เข้าไป หาวิธีการแนะนำ เพื่อไม่ลูกของตนเป็นคนชั่ว พ่อส่งเสริมให้ลูกของตนเป็นคนดี สิ่งใดก็ตามที่เติมความดีให้กับลูก พ่อแม้จะจะเหน็ดจะเหนื่อย จะลำบาก บางครั้ง ยอมแม้กระทั่งว่า เห็น ลูกของตน เป็นบุคคลที่ ควรแก่การได้พัฒนา พาไปบวชไปเรียนบ้างก็มี พ่อรู้นะว่า เมื่อให้บวช ลูกอาจจะพบความลำบากบางเรื่อง แต่พ่อต้องยอม นั้นด้วยความรู้สึกของพ่อที่ ยอมเพราะรักลูก พ่อให้การศึกษาแก่ลูก แม้พ่อจะ มีการศึกษาหรือไม่มีแต่พ่อหวังยิ่งที่ลูกของตนมีการศึกษา แล้วก็หาโอกาส เติมสิ่งที่ขาดให้ลูก สุดท้าย พ่อหวังยิ่งว่าลูกของพ่อ ต้องเป็นคนที่ สืบ ชีวิตในรูปของคำว่า สาชาติพันธุ์ของ ความเป็นมนุษย์ พ่อหวังยิ่งว่าลูกของตนเป็นคนที่ ดูแลเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ต่อไป ชีวิตของพ่อจึงทุ่มเททุกอย่าง เพื่อลูกนั้นขอให้วันนี้จงวันที่ลูกรักพ่อ พ่อรักลูกเราทุกคนรู้แล้วว่าท่านรักอย่างไร ขอให้ลูกทุกคนจงรักพ่อ ทำสิ่งต่างๆถนอมหัวใจของพ่อขอให้พ่อจงปลื้มใจเพราะมีลูกคนนี้ รู้จักรักพ่อและรักตัวเองสวัสดี
หากคุณผู้ชมพลาดตอนหนึ่งตอนใดในรายการก็สามารถติดตามย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเคยค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา เราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้า ธรรมารักษานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ